โมเม ธนัชชา สุขสด ปัจจุบันกำลังทำผลงานได้ดีในการเล่นลีกอาชีพที่เกาหลีใต้กับสโมสร Hi-Pass และเป็นหนึ่งในผู้เล่นตัวหลักของทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ที่ได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในมหกรรมซีเกมส์ครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง DooDee studio จะพาทุกคนไปฟังความเห็นของแฟนบอลชาวเวียดนาม กับความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลไทยค่ะ เวียดนามหนึ่งในคู่แข่งสาวไทยซีเกมหนนี้ ได้เกาะติดสถานการณ์ของทีมสาวไทยอย่างใกล้ชิด โดยสื่อดังเวียดนามได้ลงข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับทีมไทยว่า ตามข้อมูลจาก Korea Expressway Corporation สโมสร Hi-Pass ต้นสังกัดของเธอได้ติดต่อสอบถามตัวแทนของ Thanacha ถึงความเป็นไปได้ที่จะถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทย เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมส์และได้รับคำตอบว่า ฝ่ายไทยได้ตัดสินใจไม่เรียกเธอติดทีม เจ้าหน้าที่ของทีมชาติไทยคนหนึ่งยืนยันว่า Thanacha ไม่จำเป็นต้องมาที่กรุงเทพในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ซีเกมส์จะจัดขึ้น ซีเกมครั้งที่ 32 ปีนี้จะเปิดฉากตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม ที่กรุงเทพประเทศไทย หลังจากที่สื่อเวียดนามลงข่าวนี้ก็ได้สร้างความประหลาดใจ โดยเฉพาะในเวียดนามที่มองว่าการขาดตัวหลักระดับ VNL อย่าง Thanacha อาจเป็นผลมาจากปัญหาอาการบาดเจ็บ หรือเพราะทีมไทยชุดปัจจุบันมีผู้เล่นตัวเลือกที่เก่งกาจและทดแทนกันได้อยู่แล้ว ซึ่งสะท้อนผ่านความเห็นที่ว่าไทยแลนด์มีคนเก่งเหลือเฟือ ขณะเดียวกันแฟนๆ ก็ยังคงเน้นย้ำว่าไทยยังคงเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน และคาดการณ์ว่าเหรียญทองซีเกมส์ปีนี้ก็ยังคงเป็นของทีมไทยเช่นเคย โดยเขายังระบุอีกว่า ปัจจุบันมีเพียงสื่อเกาหลีที่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ โดยที่ฝั่งไทยยังไม่มีใครเล่นข่าวนี้เลย แต่แอดว่าไม่ได้มีแค่เกาหลีที่เล่นข่าวนี้ค่ะ เพราะเวียดนามก็เล่นข่าวนี้เช่นกัน วันนี้แอดมินได้รวบรวมความคิดเห็นของชาวเวียดนามมาให้ฟังด้วยค่ะ ความคิดเห็นแรกค่ะ ตอนนี้สื่อเกาหลีหลายสำนักอย่าง SBS News Yonhap News Agency ก็เริ่มรายงานข่าวนี้แล้ว แต่ว่าทางสื่อไทยยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย ชาวเวียดนามคนนี้ได้เข้ามาตอบกลับทันทีว่า น้องคนนี้ก็แค่ตัวสำรองหรือเบอร์2เอง ไม่ใช่เบอร์1ซะหน่อย คนต่อมาให้ความเห็นว่า โค้ชบอกว่าเรามีศศิภาพรอยู่แล้ว ธนัชชาเป็นใครกัน เราไม่ต้องการเธอหรอก ส่วนชาวเวียดนามคนนี้ได้บอกว่า อาจารย์พงศ์บอกว่าไม่ต้องการธนัชชาแหละ อาจารย์พงศ์เขาคงหมายถึงโค้ชออสเกียรติพงศ์ค่ะ ต่อมาค่ะ ทีมไทยเขามีคนเก่งอีกเหลือเฟือ ชาวเวียดนามคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับทันทีว่า ใช่เลย ขาดน้องคนนี้ไปก็ไม่เป็นไรหรอก ฮ่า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  ต่อมาค่ะ วิภาวีก็เล่นดีนะ ทำไมไม่ถูกเรียกตัวล่ะ มีคนเข้ามาตอบเขาว่า อาการบาดเจ็บน่าจะหนักกว่าตู่ลินที่ไม่ได้เล่นมาทั้งปีอีกนะ แล้วจะเอาเซนส์ในการสัมผัสบอลกลับมาได้ยังไงเพื่อน ชาวเวียดนามอีกคนได้เข้ามาตอบเสริมว่า น้องคนนี้เคยเจ็บเข่าหรือข้อเท้าอะไรนี่แหละ ตอนนั้นได้ยินหลายคนบอกว่า อาการบาดเจ็บแบบนี้หนักมากสำหรับนักวอลเลย์บอล ดังนั้นถึงกลับมาเล่นได้ก็ยังไม่สามารถคืนฟอร์มได้เลย อาจจะฟอร์มตกไปเลยด้วยซ้ำนะ ความคิดเห็นต่อมากันเลยค่ะ บีมก็โอเคมากอยู่แล้ว แต่ต่อให้ฟอร์มจะหลุดขนาดไหน ก็ยังสามารถดันอัชราพรไปเล่นตัวตบตรงข้ามหัวเสา แล้วให้ตัวแม่อย่างศศิภาพรไปเล่นตัวตบหัวเสาได้เลย ชาวเวียดนามอีกคนก็เห็นด้วย ได้เข้ามาบอกว่า ทีมไทยแค่มีบีมกับพรพันธ์ก็กินขาดแล้ว ฟังต่อกันเลยค่ะ อ้าว ตัวตบหลักๆมีตั้งเยอะไม่เรียก แล้วจะพาเด็กไปแข่งแทนเหรอเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเลยค่ะ ไม่กระทบต่อความแข็งแกร่งของทีมสาวไทยเลย พวกเธอทั้งฟอร์มดี ทั้งแข็งแกร่งแถมยังสวยมากด้วย ชาวเวียดนามคนต่อมาเลยค่ะ คนของเขาระดับเล่น VNL ไปแล้ว แต่เวียดนามตั้งหลายปีก็ยังวนเวียนอยู่แค่ซีเกมส์นะ ชาวเวียดนามคนนี้เข้ามาตอบกลับทันทีว่า จะลองไปเล่นเองดูไหมล่ะ เอาแต่นั่งวิจารณ์เหมือนรู้ไปทุกอย่างเลยนะ อีกคนมาเสริมว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ ทีมไทยเขาไปเล่นระดับโลกขนาดนี้แล้ว มีเหรอที่จะกล้าปล่อยซีเกมส์ไปง่ายๆ ส่วนคนนี้ก็เข้ามาตอบเช่นกันว่าซีเกมส์มันคือมหกรรมกีฬาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ ส่วน VNL มันคือมหกรรมกีฬาระดับโลก ต่อเลยค่ะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ฮ่าฮ่าฮ่าคนต่อมาค่ะ พวกเราแพ้ไทยก็แค่มือเซตเท่านั้น มีคนมาตอบกลับไปว่า พูดเป็นเล่นไป ไม่ใช่แค่มือเซตหรอกนะ มีอีกคนที่ไม่เห็นด้วยมาตอบกลับไปเช่นกันว่า อ้าว แล้วคุณคิดว่าตัวตบหัวเสาของเราเท่าเทียมกับพวกเขาเลยเหรอ นี่ยังไม่นับรวม B1 ที่เหนือกว่าเยอะอีกนะ ผมว่าคุณเพ้อเจ้อมากเลยรู้ไหม ต่อเลยค่ะ แค่บีมคนเดียวก็พอแล้ว ฮ่าฮ่าคนนี้ได้เข้ามาตอบไปว่า ยังมีอัชราพร ถัดดาวและศศิภาพรอีกนะเพื่อน มีคนเข้ามาถามว่า ทางไทยประกาศรายชื่อที่เรียกตัวออกมาหรือยังทุกคน ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ถ้าเวียดนามไม่มีบิเตียน ทีมไทยก็ยังที่หนึ่ง เอาทั้งตู้เย็นตู้แช่มัดรวมมาเลยค่ะ แล้วตั้งชื่อแผนว่าศึกข้าวหลามคู่ทะยานฟ้า ล่าล้างแชมป์ซีเกมส์ มาฟังต่อดีกว่าค่ะ มีคนมาถามว่า เวียดนามเราจะคว้าเหรียญทองได้ไหมนะ จากนั้นมีคนเข้ามาตอบให้ว่า ถึงฉันจะหวังให้เวียดนามได้เหรียญทองมากก็เถอะแต่มันโคตรยากเลย อีกคนมาตอบเช่นกันว่า หากไม่มี BT แม้แต่ฟิลิปปินส์ก็อาจจะกินเขาไม่ลงเลยด้วยซ้ำ คนก่อนหน้านี้ได้กลับเข้ามาตอบกลับว่า ฉันคิดว่าแม้ไม่มี BT ก็ยังเหนือกว่าฟิลิปปินส์นะ ฟิลิปปินส์2 ปีหลังมานี้ไปซ้อมที่ญี่ปุ่น ดูเหมือนจะพัฒนาเรื่องลูกขุดได้ดีมาก แต่เรื่องเกมรุกยังไม่ค่อยดี ส่วนเวียดนามเราก่อนหน้านี้ยังมีดราม่าเรื่องอาหารการกินที่ยังไม่พอแล้วจะเอาแรงที่ไหนมาเล่น ก่อนหน้านี้บอกว่าจะไปซ้อมที่ญี่ปุ่น แต่ตอนนี้กลับมาซ้อมแถวไหนก็ไม่รู้ แถบภาคใต้เนี่ยแหละ ปีที่แล้วก็เล่นกันหนักมาก ได้รางวัลก็เยอะแยะ แต่สมาคมไม่ยอมลงทุนฝึกบอลแรก แล้วจะเอาเหรียญทองมาจากไหน ชาวเวียดนามอีกคนมาตอบว่า ด้วยระดับการลงทุนของเวียดนาม ถ้าสมาคมฝันถึงเหรียญทอง ก็มีแต่ฝันกลางวันเท่านั้นแหละเพื่อน คนก่อนหน้านี้กลับมาตอบว่า ใช่เลย เหรียญทองในฝันและเหรียญทองในปากของพวกท่านๆในสมาคมด้วยนะ ต่อเลยค่ะ เวียดนามน่ะฝันไปเถอะว่าจะได้เหรียญทองไปจนถึงปี 3000 นู่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ น้องคนนี้ไม่ได้ด้อยกว่าพิมพิชยาเลยนะ ถ้าไม่อยู่ก็แค่ต้องระวังพิมพิชยา ฟังต่อเลยค่ะ ทีมไทยมีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย ต่อมาค่ะ Thanacha ที่สโมสรน่ะเล่นตัวตบหัวสาวเป็นหลักเลยนะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ไม่มี Thanacha ก็ไม่กระทบอะไรหรอก เพราะทีมไทยมีนักกีฬาที่พร้อมเรียกตัวเยอะมาก คนต่อมาค่ะ ได้หวังดีเข้ามาเตือนทีมไทยว่า ปีนี้อย่าได้ลำพองนักนะ เดี๋ยวจะถูกน็อกคาบ้านตัวเองเอาได้นะ ส่วนคนนี้มองว่า ทีมไทยยังมีนักกีฬาเก่งๆ อีกเยอะแยะมากมาย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ คิดว่าจะถูกเรียกตัวกลับมาแข่งแล้วมาโชว์ท่าตะโกนเด็ดๆ โซโล่ตัวต่อตัวกับฮวงฮองฮันดูซิว่าใครจะบ้าเลือดกว่ากัน 555 ชาวเวียดนามคนต่อมาค่ะ ฝีมือก็งั้นๆ แต่ทัศนคติโยนทิ้งไปได้เลย ไม่เก่งเท่าซาโตะวาดะมายุอิโกนูหรือกาบี้หรอก แต่ถ้าอยู่ระดับเดียวกันนะ น่าจะเชิดขนาดไหนคิดดู มาฟังต่อกันเลยค่ะ แต่ไทยก็ยังคงเป็นคู่แข่งที่รับมือยากสำหรับเวียดนามอยู่นะ จากนั้นมีคนเข้ามาตอบไปว่า ทีมไทยเขาไม่มองเวียดนามเราเป็นคู่แข่งหรอก เพราะเขาเหนือกว่าแบบกินขาดเลย คนที่บอกว่าไทยรับมือยากได้เข้ามาตอบกลับไปว่า การจะก้าวข้ามทีมไทยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ น้องพรพันธ์ก็ยังมีนี่นาชอบแต่น้องพันธ์คนเดียวเลยน่ารักอวบอิ่มฮ่าฮ่าฮ่า พูดหยอกพรพันธ์ของเราซะหน้าหยิกปากเลยนะ มาฟังต่อเลยค่ะใกล้หมดแล้ว รู้เลยว่าต้องเรียกมาริกามาติดทีมชาติแทน Thanacha น่าจะไม่ใช่แหละนะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะได้เข้ามาบอกว่า กลับมาก็ลงเล่นไม่เท่าไหร่ยังไงพิมพิชยาก็ต้องลงเล่นเป็นตัวหลักอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องกลับมาก็ได้จะได้ไม่ยุ่งยากกับไฮพาสเพราะสโมสรเกาหลีเขายุ่งยากกว่าญี่ปุ่นและยุโรปอีก คอมเมนต์คนต่อมาค่ะ สรุปแล้วเหรียญทองก็ยังเป็นของไทยแลนด์ส่วนเหรียญเงินก็ให้เวียดนามกับฟิลิปปินส์แย่งกัน มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายแล้วค่ะชาวเวียดนามคนนี้ได้แสดงความคิดเห็นว่า ทีมไทยเขาขาดคนเก่งๆที่ไหนกันเลิกใช้คนนี้ไปก็มีคนอื่นมาแทนที่ที่เก่งกว่าและมีความสามารถมากกว่าอยู่ดี แอดมินอ่านซะเหนื่อยเลยนะเนี่ยเยอะมาก สำหรับโมเม ธนัชชา สุขสดปัจจุบันกำลังทำผลงานได้ดีที่เกาหลีใต้กับสโมสรไฮพาส ซึ่งตราบที่ยังไม่ถึงวันแข่งก็ยังไม่ยืนยัน 100% ว่าเธอจะได้กลับมาช่วยทีมชาติไหมแต่ยังไงก็แล้วแต่วอลเลย์บอลทีมสาวไทยก็ยังอยู่ในความสนใจของเพื่อนบ้านเราเสมอ แม้จะเป็นคู่แข่งกันแต่จะบอกว่าเป็นทีมโปรดหรือแรงผลักดันของพวกเขาก็ได้เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกเขามองเห็นทีมไทยเป็นทั้งแนวทางและจุดหมายที่ต้องไปให้ถึง และที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วว่าพวกเขาทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เราก็ต้องพัฒนาและก้าวไปให้สูงขึ้นการหยุดอยู่กับที่ก็เท่ากับปล่อยให้ทีมอื่นเขาวิ่งแซงไปได้ค่ะ ดังนั้นทำให้ดีและสู้ต่อไปค่ะ แฟนชาวไทยเอาใจช่วยเสมอ ท้ายนี้ฝากช่วยกันคอมเมนต์เพื่อให้ YouTube นำส่งคลิปของเราเพิ่มมากขึ้นรวมถึงกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณที่รับชมค่ะไปแล้วนะสวัสดีค่ะ